ผู้นำชาวดรูซแห่งที่ราบสูงโกลัน ประกาศต้านอิสราเอล สวนเนทันยาฮูสั่งยึดซีเรีย วันที่ 10 มีนาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ในตะวันออกกลางล่าสุดนะคะ ตอนนี้คุโชนมากที่ซีเรีย รบกันหนักค่ะ แต่ภายใน ขณะที่ในกาซาการผลักดันของกลุ่มประเทศอาหรับกำลังดำเนินอย่างเข้มข้นนะคะ ในสหประชาชาติ และร่วมกับองค์กรโลกอิสลาม ผลักดันที่จะส่งกองกำลังของสหประชาชาติเป็นกองกำลังสันติภาพนะคะ เข้าพื้นที่กาซา ที่ซีเรียภายในก็ยังรบกันเดือดที่เมืองติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ใกล้ฐานทัพรัสเซียค่ะ กลุ่มชาติพันธุ์อาลาวี และกลุ่มชนกลุ่มน้อยรวมทั้งชาวชีอะห์และคริสเตียนโดนปราบปรามอย่างหนักนะคะ ในช่วง 2-3 วันที่เกิดขึ้นนี้ ก่อเหตุโดยฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลใหม่ซีเรียนั่นแหละ ถือว่าเป็นการปราบกบฏ รายงานของกลุ่มสังเกตการสิทธิมนุษยชนนะคะ ในซีเรียนั่นแหละ เปิดเผยผลการโจมตีของฝ่ายรัฐกลุ่มใหม่ของซีเรียเนี่ยนะคะ บอกว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงมาก มีการสังหารหมู่แบบสุ่ม ไม่ต่างจากที่อิสราเอลกระทำต่อกาซาเลย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,000 รายแล้วในช่วง 3 วันที่ผ่านมานี้เอง ในนั้นรวมทั้งผู้หญิงและเด็กคนชรา มีการบังคับให้อพยพออกจากบ้าน มีการปล้นสะดม ทรัพย์สินต่างๆ และลักพาตัวพลเรือนหลายพันคนนะคะ ไอ้ที่ดับอะพัน แต่หายอีกหลายพัน ดูเหมือนจะเป็นการกวาดล้างชาติพันธุ์ และการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์ อย่างดุเดือดนะคะ และจริงๆแล้วมันไม่ถูกต้อง แม้ว่าอาชญากรรมเหล่านี้จะร้ายแรงและเปิดเผยมาก แต่ชุมชนนานาชาติกลับนิ่งเฉยโดยเฉพาะตะวันตก กำลังพิจารณาผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรให้ซีเรียใหม่ด้วย ตามคำร้องขอของตุรกีและรัฐบาลซีเรียใหม่ ไปเยือนซาอุดิอาระเบียก็ต้อนรับขับสู้อย่างโออาภาเผย แต่ขอโทษที่บ้านกำลังไล่สังหารหมู่ชนกลุ่มน้อยค่ะ การลุกขึ้นสู้ของกองกำลังที่เรียกตัวเองว่าสภาทหารเพื่อปลดปล่อยซีเรีย ส่งผลให้เกิดการนองเลือดครั้งใหญ่นะคะ ในหลายเมืองติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลังเปลี่ยนแผ่นดินก็มีความหวังกันว่าจะมีความสงบสุขเจริญรุ่งเรือง แต่ชนกลุ่มน้อยบางกลุ่ม บางชาติพันธุ์ บางต่างศาสนา ถูกเบียดขับรุนแรง จนทนไม่ไหวและลุกขึ้นสู้ทางฝ่ายรัฐบาลบอกว่าเป็นกลุ่มที่ฝักใฝ่รัฐบาลเก่าอัสซาดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องอัสซาดมาหนุนหรือรักอัสซาดไม่รักอัสซาดแต่มันเป็นเรื่องชาติพันธุ์ค่ะขณะเดียวกันอิสราเอลก็เลยฉวยโอกาสความวุ่นวายในซีเรียนะคะอ้างจะปกป้องชาวดรูซที่ส่วนใหญ่อาศัยในที่ราบสูงโกลันบอกว่าอิสราเอลที่โจมตีดามัสกัสก็เพื่อปกป้องชาวดรูซวันนี้ผู้นำชาวดรูซนะคะที่อยู่ในที่ราบสูงโกลันนั่นแหละออกมาประกาศนะคะสวนปากเนทันยาฮูเลยว่าดรูซไม่เคยเรียกร้องไม่ต้องการการปกป้องจากอิสราเอลและประกาศชวนชาวดรูซทั้งหมดให้ต่อต้านอิสราเอลที่ต้องการควบคุมและแบ่งแยกซีเรียอย่างถึงที่สุดเอาละนะคะที่เราเข้าใจว่าดรูซจับมือกับอาลาวี สู้ลุกขึ้นสู้กับรัฐบาลใหม่ซีเรียแต่คราวนี้แยกกันอย่างไม่ชัดนะคะแต่เหมือนประมาณนั้นว่ากลุ่มอาลาวีซัดกับรัฐบาลซีเรียใหม่กลุ่มดรูซจะซัดกับอิสราเอลที่จริงกลุ่มดรูซที่อยู่ภายใต้การควบคุมและสนับสนุนจากอิสราเอลก็มีนะคะนี่แหละค่ะป่วนหนักเลยในซีเรียความคาดหวังของอิสราเอลต้องการใช้ซีเรียเป็นสะพานเชื่อมไปยังแม่น้ำยูเฟรติสเขาพูดแบบเปิดเผยในสภาเลยนะคะประธานคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติของรัฐสภาอิสราเอลประกาศว่าเราจะไม่อนุญาตให้เกิดอำนาจทับซ้อนทางทหารในซีเรียอีกหลังจากการล่มสลายของอัสซาดแล้วดามัสกัสจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของอิสราเอลอย่างสมบูรณ์และเราจะทำให้แน่ใจว่าดามัสกัสจะอยู่ภายใต้การควบคุมของเราความคาดหวังของเราคือซีเรียจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอิสราเอลมุ่งไปยังแม่น้ำยูเฟรติสของแผนการสร้างมหานครอิสราเอลหรือ The Greater Israel นั่นเองเรียกว่าประกาศกร้าวไม่กลัวใครเลยนะคะว่าจะยึดประเทศโน้นประเทศนี้คิดว่ามีหัวหน้าอันธพาลอย่างสหรัฐคุ้มครองจะทำอะไรก็ได้ที่จริงก็น่าจะเชื่อหรอกค่ะเพราะอะไรที่อิสราเอลขอทรัมป์ไม่เคยขัดแล้วก็ให้มากกว่าที่ขอซะด้วยส่งคนแอบไปคุยกับฮามาสต่อรองและขู่มิหนำซ้ำยังกล้าอ้างบอกว่าสหรัฐเนี่ยไม่ใช่นายหน้าของอิสราเอลนะที่จริงน่าจะบอกเลยว่าสหรัฐน่ะไม่ใช่นายหน้าแต่เป็นลูกน้องอิสราเอลสักก็สิ้นเรื่องเพราะว่าเขารู้กันทั้งโลกแล้วล่ะทำไมสหรัฐต้องให้เงินเปล่าแก่อิสราเอลปีหนึ่งเยอะเลย 3,800 ล้านUSดอลลาร์นะคะไม่ใช่เงินกู้ให้ฟรีค่ะทำไมสหรัฐต้องให้ไม่ใช่ลูกน้องอิสราเอลและอะไรผู้เสียภาษีชาวอเมริกันรู้นะคะแต่เต็มใจเพราะทั้งสภาอนุมัติมาตลอดเพราะอะไรยิวชั้นสูงเต็มรัฐบาลสหรัฐนะคะ ภายใต้การกำกับดูแลของล็อบบี้ยิสต์ใหญ่ชาวยิวที่ชื่อว่า AIPAC เป็นอย่างนี้มาเนิ่นนานตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องนี้ทรัมป์อุบเงียบไม่เห็นพูดถึง ไม่เห็นตัดรายจ่ายเหมือนกับที่ตัด USAID FBI CIA เลยนะคะ จับตาศึกซีเรียจะถูกแบ่งแยกเป็นชิ้นๆแหลกรานเหมือนยูเครนไหม หากสำเร็จระวังโมเดลนี้จะมาผุดที่เมียนมาใกล้บ้านเรา และไทยเราจะเข้าปิ้งอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะ